สวัสดีครับผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ มีอาการตาพร่ามัว แล้วเกิดเสียงดังในหูตามมาได้อย่างไรไลฟ์นี้มีคำตอบครับ นะฮะหลายๆท่านนะครับที่เป็นคนไข้ผมเองนะฮะแล้วก็ ก่อนที่จะมีอาการเสียงดังในหูตามมานะครับก็พบว่ามันมีอาการตาพร่ามัวเกิดขึ้นนะฮะหรือบางท่านก็มีเสียงดังในหูตามมา เกิดเสียงดังในหูแล้วก็มี ตาพร่ามัวตามมาด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันนะครับว่า2อาการนี้นะครับถ้าเราดูผิวเผินนะมันก็เหมือนอาการของส่วนที่เป็นตาแล้วก็ส่วนที่เป็นหูมันจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับแต่ว่าด้วยประสบการณ์การรักษาของผมเองที่อยู่ทั้ง ได้รักษาคนไข้จริงในคลินิกนะฮะเจอทั้งที่เป็น โรคเกี่ยวกับตาเดี่ยวๆนะฮะที่เกิดขึ้นตามัวนะครับเส้นเลือดดำในตาแตกอะไรทำนองนี้นะครับแล้วเกิดการตาพร่ามัวขึ้นมานะครับนะฮะหลายๆท่านเลยนะฮะมัน หูเสียงดังในหูเราก็มีปัญหาอยู่แล้วเกิดตาพร่ามัวขึ้นมานะครับมันทำให้ สร้างความรำคาญเป็นอุปสรรคกับร่างกายของเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในไลฟ์นี้ผมก็จะมาเจาะลึกให้ท่านฟังนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก่อนที่ ท่านจะไปอย่างที่ก่อนที่พวกเราจะเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับก็ ฝากท่านช่วยกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงาน ด้วยแล้วกันนะครับนะฮะ เรื่องของตาพร่ามัวเองนะฮะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วมันสัมพันธ์ กับเสียงในหูเราได้อย่างไรนะฮะในเรื่องของเสียงดังในหูที่มันเกิดขึ้นมานะครับผมได้พูดใน ทุกๆไลฟ์แล้วนะครับว่าการที่เกิดเสียงดังในหูของเราขึ้นมานั้นได้นะครับก็เพราะว่าอะไรนะฮะตัวโครงสร้างของหูของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเซลล์กระดูกหูของเรานะส่วนที่เป็น ตัวหลอดเลือดเองนะครับรวมถึงตัวที่เป็นเส้นประสาทเองนะครับมันเกิดจากการมันมีการอักเสบภายในเกิดขึ้นมาการอักเสบนี้นะครับเป็นการอักเสบที่เรียกว่าการอักเสบเรื้อรังนะที่อยู่ข้างในตัวเราตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งสาเหตุของการอักเสบ ตามมา สาเหตุของการเกิดการอักเสบเรื้อรังก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าร่างกายเรามีภาวะที่เสียสมดุลร่างกายที่เสียสมดุลนะฮะเราจะรู้ได้ อย่างไรนะครับว่าร่างกายเราเสียสมดุลนะครับให้เราสังเกตนะฮะโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะพบว่านะฮะ ก็จะมีเริ่มจะมีภาวะร้อนในกระหายน้ำดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยนะครับพริกขิงข่าตะไคร้เริ่มทานไม่ได้มันจะมีเรื่องของปวดตามข้อขึ้นมานะครับแล้วก็ มันจะเริ่มบางครั้งก็จะเริ่มเหนื่อยเพลียขึ้นมานะครับบางครั้งก็จะมีผื่นคันบางครั้งก็จะมีผมร่วงตามมานะครับแต่ว่าอาการเนี้ยนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นมากเป็นน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะอาการส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะฮะการที่เรามีภาวะร่างกายเสียสมดุลก็หมายถึงว่าอะไรครับร่างกายของเรามีแนวโน้มที่จะเป็น รูมาตอยด์พุ่มพวงเกิดขึ้นมานะครับอันนี้คือ ผมได้พูดไปแล้วในเกือบทุกๆไลฟ์นะฮะก็มาทวนให้ท่านฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับท่านไหนที่เป็นท่านที่มาชม ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะฮะนะครับแล้วนะฮะแล้วตัวของ ตาของเราตาพร่ามัวมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับตัวโครงสร้างของตานะฮะมันก็เหมือนกันคล้ายๆกับหูเหมือนกันนะครับก็จะมีตัวกระจกของตาเซลล์กระจกของตาเรานะเซลล์โครงสร้างของตาเราทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญอะไรไหมครับก็คือว่า ตัวของ เซลล์ที่อยู่ในตาของเรานะฮะมันก็จะมีหลอดเลือดไปเลี้ยงเหมือนกันหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงนะเป็นเส้นประสาทเข้าไปเลี้ยงเหมือนกันนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรไหมครับก็คือว่ามันมี ตัวอักเสบไม่อักเสบของโครงสร้างของตาเราเช่นกันแล้วก็ที่สำคัญก็คืออะไรครับก็คือหลอดเลือดนะครับของเราที่ไปเลี้ยงนะเลี้ยงในตาของเราเนี่ยครับมันมักจะมีไขมันไปอุดตันนะอุดตันนะครับเส้นเลือดในตาของเรานะครับมันค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับเวลาที่ คุณหมอนะครับดูนะคุณหมอจะต้องใช้กล้องส่องเข้าไปดูเลยนะครับซึ่งละเอียดนะซึ่งเป็น เรื่องของตานะครับเป็นศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนมากนะครับจักษุแพทย์จะ ทำการดูนะแต่ว่าในเบื้องลึกเองนะครับที่ผมเจอมานะฮะก็คือว่าตัวหลอดเลือดของเรานะฮะแล้วก็โครงสร้างของตาของเรานะครับก็จะเกิดการอักเสบเรื้อรังเช่นเดียวกันนะครับเวลาที่ร่างกายของเรานะร่างกายของเราเนี่ยเกิดการอักเสบนะครับมันไม่ได้อักเสบแค่โครงสร้างของหู ของเราอย่างเดียวที่มันเกิดเสียงดังขึ้นมาไม่นะฮะมันไปทุกส่วนของร่างกายของเราเลยนะครับหลายๆท่านผมก็เจอในเรื่องของตาพร่ามัวนะครับตาพร่ามัวเร็วๆนี้ผมก็เจอนะเร็วๆนี้ผมก็เพิ่งเจอนะครับว่า นะครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับ โรคนี้นะฮะมันจะมีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างจะสูงไขมันในเลือดจะค่อนข้างจะสูงหรือปริ่มสูงนะฮะบางท่านก็จะเถียงว่า ก็ตัวเลือดปกตินะปกติแล้วเราต้องมาดูนะค่าเลือดอย่างค่าไขมัน3ตัว4ตัวนะครับเขาเป็นอย่างไรนะฮะมันอาจจะอยู่ในเกณฑ์ปกติก็จริงแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ปริ่มสูงกันนะฮะนะครับอันเนี้ยนะโดยส่วนใหญ่จะพบผมเองนะที่ดูผลแลบจากคนไข้นะครับโดยเฉพาะคุณหมอหนิงนะเป็นนักเทคนิคการแพทย์เขาจะดูอย่างละเอียดเลยนะพบว่าไขมันในเลือดค่อนข้างจะสูงแล้วก็มี เลือดค่อนข้างจะออกไปทางจางนะเลือดจะออกไปทางจางนะครับแล้วก็ไขมันก็สูงนะฮะ อย่างที่ผมพูดมาตลอดนะครับเกือบจะทุกไลฟ์นะฮะก็ เมื่อไหร่นะครับร่างกายของเรามีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูงเลือดจางแล้วนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับก็คือว่า ร่างกายภูมิในร่างกายของเราจะเริ่มเพี้ยนจะเริ่มทำงานผิดปกตินะจะเกิดการภูมิในร่างกายของเราจะผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองนะฮะพอ หนักๆเข้านะครับ มันก็จะกลายเป็นโรครูมาตอยด์พุ่มพวงในที่สุดเลยนะครับโดยที่ จุดสำคัญนะฮะที่เกิดการ ทำให้ภาวะร่างกายเราเกิดภูมิเพี้ยนเกิดเสียสมดุลได้เร็วนะครับก็คืออะไรครับก็คือกลุ่มของอาหารแสลงเลย กลุ่มอาหารแสลงค่อนข้างจะเยอะเลยที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็พวกเราทานอยู่ทุกวันนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะสิ่งที่ดีก็มีนะครับสิ่งที่ ทำร้ายร่างกายของเราโดยที่เราไม่ทราบก็มีนะฮะบางอย่างเราไปอ่านดูงานวิจัยต่างๆนะครับก็พบว่ามีประโยชน์นะแต่ว่าท่านใดเยอะมากเลยนะครับท่านใดที่มาเป็นคนไข้ผมเองนะจะทราบว่าผมก็จะละเอียดยิบเลยในการที่จะ ให้คนไข้ทานอะไรนะสิ่งที่หลายท่านเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมบางชนิดนะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับเป็นสิ่งที่ไปกระตุ้นให้เกิด แสลงหรือเกิดการอักเสบในร่างกายของเรานะฮะแล้วถามว่าเฉพาะมารักษากับ Mor-A หรือคุณหมอแพทย์แผนไทยไหมนะครับที่ ทำให้ต้องงดของแสลงนะฮะก็อยากจะบอกในที่นี้นะครับว่าอาหารแสลงนะครับที่ ผมพูดถึงนะครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยท่านได้รวบรวมไว้นะครับรวมถึงผมเองนะฮะก็ เหมือนงานวิจัยชิ้นใหญ่เลย10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็พบว่านะฮะอาหารหลายๆอย่างเลยที่กินเข้าไปแล้วนะครับมันกระตุ้นการอักเสบซึ่ง ไม่เกี่ยวกับยาแผนไทยเลยนะไม่เกี่ยวกับยาแผนไทยเลยมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติก็สร้างขึ้นมานะครับพอทานเข้าไปปุ๊บก็เกิดการอักเสบทานปุ๊บก็เกิดการอักเสบนะครับในเรื่องของตาพร่ามัวเช่นเดียวกันนะครับเมื่อไหร่ที่ เรามี ไขมันเลือดสูงเลือดจางภาวะร่างกายเสียสมดุลนะในที่สุดแล้วนะครับตัวเส้นเลือดของเราเส้นเลือดในตาของเราโครงสร้างในตาของเรานั้นก็จะเกิดทำงานผิดปกติก็เกิดตาพร่ามัวขึ้นมานะครับในขณะเดียวกันนะโครงสร้างของหูของเราที่มันเกิดผิดปกติอยู่แล้วมันก็เกิดปกติผิดปกตินะถ้ามันเกิดเสียงดังก็แสดงว่ามันทำงานผิดปกตินะครับมันก็จะไปเรื่อยๆของมันนะฮะระบบตากับระบบหูก็เป็นระบบเดียวกันนะครับแต่ว่าในทางการแพทย์ก็อาจจะแยกว่าเป็นตานะส่วนระบบของตาระบบของหูนะฮะแต่ จากที่ผมรักษาคนไข้มานะครับเมื่อไหร่ที่เราสามารถจัดการกับเรื่องหูนะฮะจัดการกับอักเสบการอักเสบภายในเรื้อรังของร่างกายของเรา แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับลดค่าไขมันเลือดของเราให้ลดลงนะครับเพิ่มความเข้มของเลือดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นงดของแสลงนะฮะแล้วก็เอายาเข้าไปลดการอักเสบภายในหยุดการอักเสบภายในเรื้อรังแล้วก็ฟื้นฟูใช้ยาช่วยฟื้นฟูต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับร่างกายของเรานะครับก็จะแข็งแรงแข็งแรงนะภูมิในร่างกายของเราก็จะกลับมาทำงานปกติการอักเสบก็จะหยุดลง นะครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะฮะร่างกายของเราก็จะแข็งแรงแข็งแรงในที่สุดนะฮะ เสียงดังในหูที่มันเกิดขึ้นมากับตาพร่ามัวที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันอาจจะก่อนหรือหลังนะครับ นะพอเราได้รักษาได้ถูกวิธีได้ปรับอาหารการกินใช้ยาแผนไทยเข้าไปแล้วนะครับ สองโรคนี้นะครับมันจะสามารถหายพร้อมๆกันได้นะถ้าใดที่มีปัญหานี้อยู่นะจะเข้าใจนะครับว่ามันรำคาญมาสร้างความรำคาญให้เรามากเลยนะหูไหนจะหูจะมีเสียงดังตั้งเยอะเลยนะเสียงดังตลอดเวลาน่ารำคาญตาก็ยังพร่ามัวมองไม่ชัดอีกนะครับยิ่ง เป็น อันนี้คือแค่2อย่างนะครับนะฮะ2อย่างนะบางทีเนี่ยเจอจับเป็นคู่เลยปวดเนื้อตามตัวนะฮะเป็นชัดเจนหลายๆท่านเลยนะครับเสียงดังหูไม่พอเป็นโรคพุ่มพวงเป็นโรครูมาตอยด์ไขมันข้นเบาหวานสารพัดเลยนะฮะซึ่งผมเองผมก็จะค่อยๆเอามา เล่าสู่กัน เล่าสู่ ทุกท่านได้ฟังกันนะครับว่ามันเชื่อมโยงกันอย่างไรนะฮะร่างกายของเรานะครับมัน ไม่สามารถแยกส่วนแยกเป็นระบบได้นะฮะมันต้อง เวลาเจ็บป่วยนะจากระบบหนึ่งสามารถไปผลต่อระบบหนึ่งได้นะจะเชื่อมโยงกันหมดนะร่างกายของเราก็จะเป็นองค์รวมทั้งหมดเลยนะครับถ้าเรารักษาถูกนะเรารู้จักวิธีรักษากับคุณหมอที่มีความ ชำนาญจริงนะฮะโรคทุกโรคนะครับที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเมื่อไหร่ที่เราสามารถแก้ปัญหารู้ปัญหาที่ต้นเหตุของมันนะฮะแล้วเราแก้ปัญหามันนั้นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเรานะครับมันก็จะ สามารถ ค่อยๆหายแล้วก็กลับมาแข็งแรงได้นะครับนะฮะผม ท่านใดนะครับที่ได้ฟังไลฟ์นี้แล้วก็มีปัญหาแบบนี้กำลังเป็นปัญหาแบบนี้อยู่นะครับขอให้ท่านทราบว่านะฮะท่านมีแนวทางที่จะรักษามันนะครับไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าเราพร้อมหรือยังนะครับที่จะไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของโรคของเราให้ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องใหญ่เลยนะฮะเรื่องใหญ่เลยที่ผมเองนะฮะเจอในคนไข้ก็คืออะไรครับเรื่องของการกินนะฮะเรื่องการอยู่การกิน ที่เราป่วยอยู่ทุกวันนะเกิดเสียงดังในหูเกิดตาพร่ามัวขึ้นมานะครับสุดท้ายแล้วนะครับตัว คนที่ก่อโรคขึ้นมาในร่างกายของเราทำให้เรารำคาญ หงุดหงิดรำคาญใจทุกวันนี้ก็เพราะใครนะครับก็ตัวเราเองนะครับตัวเราเองที่เราเองนะครับเราก็ไม่ทราบว่านะฮะต้นเหตุของโรคมาจากไหนนะฮะอาหารการกินนะครับก็เราก็ยังไม่ทราบว่า อะไรที่ทานได้ทานไม่ได้นะอันไหนที่ชอบเราก็ทานประจำประจำประจำนะครับจนวันหนึ่งมันเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมานะเราก็ไปหาคุณหมอนะฮะอย่างที่ทราบนะฮะว่าโรคเสียงดังในหูนะครับในทางการแพทย์แผนปัจจุบันครับยังไม่มียาเฉพาะแน่นอนนะฮะแต่ว่าผมว่าคงจะยากนะฮะว่าสาเหตุจริงๆของเรื่องของเสียงดังในหูนะครับเกิดจากอะไรไหมครับเกิดจากพฤติกรรมเรื่องของการอยู่การกินของเราที่ไม่ได้ถูกสัดส่วนนะฮะ นะครับ แล้วนะฮะ แล้วอาหารแสลงนะครับที่ผมเล่ามานะครับสำหรับท่านใดที่ ฟังไลฟ์นี้นะเป็นครั้งแรกนะฮะผมก็ฝากท่านนะครับไปดู ใน EP ที่ 39 นะฮะ EP ที่ 39 นะครับผมได้พูด เกริ่นนำนะฮะเรื่องของเสียงดังในหูเกิดขึ้นได้อย่างไรนะแล้วตอนท้ายผมเองผมก็จะพูดถึงเรื่องของอาหารแสลงให้ทุกท่านได้ฟังกันนะฮะอาหารแสลงหลายๆอย่างเลยนะครับที่อยู่รอบตัวเรานะครับที่เราชอบนะฮะนะครับ แล้วอาหารแสลงเองนะครับมัน ค่อนข้างจะเยอะนะแล้วคุณ Mor-A มีแนวทางการให้ทานอาหารอย่างไรนะครับผมเองนะฮะไม่ใช่ว่าให้อดทุกอย่างไม่ใช่นะครับนะสิ่งที่เราทานได้ก็คืออะไรไหมครับก็คืออาหารที่เป็นกลุ่มที่เป็นโปรตีนที่เราทานได้ชัวร์เลยครับก็คืออะไรไหมครับก็คือหมูนะฮะหมู ปลาช่อนปลาทับทิมนะปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ทานเป็นพี่น้องเรานะครับชาวมุสลิมนะไม่สามารถทานหมูได้นะฮะก็ เราเว้นเอานะไม่ทานหมูนะครับเราก็ไปทานตัวปลาช่อนปลาทับทิมปลาที่มีเกล็ดใหญ่นะฮะปลาน้ำจืดนะครับ นะเอาแล้วก็เต้าหู้ถั่วเหลืองนะฮะแทนนะครับตัวโปรตีนสัดส่วนของโปรตีนที่ผมแนะนำนะครับก็คือประมาณ 60-70% นะฮะ 60-70% ส่วนข้าวแป้งน้ำตาลทั้งหลายนะครับผมเองผมจะให้คนไข้ หลีกเลี่ยงเลยนะฮะการที่เราเน้นทานโปรตีนก็เพื่ออะไรนะครับก็คือไปแก้ปัญหา ต้นเหตุของเราก็คือภาวะร่างกายที่เสียสมดุลนะปัจจัยหนึ่งก็คืออะไรนะครับก็คือเลือดเราจางนะเลือดเราจางการที่เลือดเราจางเราจะแก้ปัญหาเลือดจางทำยังไงนะครับเราก็คือ เราต้องรู้นะครับว่าสารตั้งต้นในการผลิตเม็ดเลือดของเราคืออะไรก็คือโปรตีนกับกลุ่มแล้วก็ cofactor ก็คือกลุ่มวิตามินนะฮะเราก็ทานอาหารที่เป็นตัวโปรตีนเข้าไปนะเพื่อเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเม็ดเลือดนะครับแล้วก็ ตัวการที่เราจะลดไขมันในร่างกายของเรานะครับก็คือเราต้องลดกลุ่มปริมาณพวกแป้งน้ำตาลไขมันลงนะฮะพยายามทานให้น้อยๆนะครับถ้าเป็นคนไข้ Mor-A นะถ้ามาใครมารักษาด้วยกันนะครับก็จะพบว่าผมเองนะฮะให้คนไข้ทานข้าวเยอะมากเลยนะครับนะฮะสิ่งข้าวที่ทานก็คือ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนะครับเช้าเที่ยงเย็นผมไม่ให้ทานเลยนะฮะ2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นงดนะครับแต่ข้าวที่งดไปนะครับเราไม่ให้ท่านอดนะฮะเราก็ให้ท่านนะครับทาน กับข้าวนะที่เป็นโปรตีนนะส่วนผักนะครับผักก็จะมีผักที่ทานได้ ผักที่ทานได้ชัวร์ๆเลยคืออะไรไหมครับนะก็คือ มี ผักกาดคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวกะหล่ำปลีคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำขาว แล้วก็กะหล่ำปลีและถั่วฝักยาว 4-5 อย่างนี้นะครับจะทานนอกเหนือจากนี้นะครับมันแสลงมันไปเร่งการอักเสบนะครับมีผักเยอะแยะเลยนะที่อยู่รอบตัวเรานะครับอันนี้เราก็อย่าไปทานนะครับพวกพริกนะครับพวกขิงข่าตะไคร้นะกระเทียมทานได้แต่หัวหอมอย่าไปทานนะครับมันเร่งการอักเสบในร่างกายเรานะครับผักชีไทยนะผักชีไทยทานได้นะครับผักชีฝรั่งนะแถมให้นะครับผักชีฝรั่งก็อย่าไปทานนะฮะนะครับผักชีลาวผักชีฝรั่งอย่าไปทานนะครับมัน มีกลิ่นหอมนะกลิ่นหอมแล้วก็มันออกไปทางร้อนนะครับร่างกายร้อนอยู่แล้วมันก็ไม่ชอบนะฮะสังเกตเลยได้เลยนะครับนะฮะ นะครับส่วนผลไม้นะผลไม้ผมที่ผมให้ทานชัวร์ปลอดภัยนะครับก็คือเรื่องของแอปเปิลฝรั่งพุทรา แอปเปิลฝรั่งพุทรานะถ้าใครมีกรดไหลย้อนอยู่นะฝรั่งก็อาจจะลองดูนะครับว่าทานแล้วนะฮะมัน ทำให้เราท้องอืดหรือเปล่าถ้าท้องอืดเราก็อย่าไปทานมันแค่นั้นเองนะครับ นะฮะแล้วก็ ส่วนใหญ่นะก็คือเราก็เน้นนะสัดส่วนที่เราทานผักนะครับก็ประมาณ 30-40% นะครับทานให้อิ่มเลยนะเครื่องปรุงก็อย่างเช่นนะครับพวกน้ำปลานะน้ำเกลือน้ำปลาเกลือก็เกลือธรรมดานะครับนะฮะเกลือพิเศษเราไม่เอานะฮะนะครับเอาเกลือธรรมดาเกลือแกงธรรมดาน้ำปลาซีอิ๊วถั่วเหลืองเราทานได้นะทานได้ปรุงอาหารให้อร่อยอร่อยนะครับแล้วก็อะไรที่มันแสลงนอกจากนี้ส่วนใหญ่มันจะแสลงนะครับจำไว้เลยนะฮะเราก็อย่าไปทานกันก็ทานนะครับท่านไหนที่มีความพร้อมนะฮะอาจจะใช้สารสกัดโปรตีนนะครับที่ ไม่มีเวย์พวกเวย์โปรตีนเข้าไปนะอันนี้ก็จะปลอดภัยนะครับนะเวลาที่เป็นคนไข้ผมเองผมก็จะแนะนำให้ใช้ นะครับซึ่งผมเองอะไรที่ผมแนะนำไปนะฮะนะครับบางทีท่านมีบัตรสมาชิกเองท่านก็ไปซื้อเองนะฮะนะครับก็จะบอกให้ไปนะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องมาเอาจากหมออย่างเดียวนะครับท่านมีบัตรสมาชิกเองท่านก็ไปซื้อเองนะครับบางอย่างที่มันดีนะเราก็เอานำมาใช้นะครับ นะโดยเฉพาะสารสกัดโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับ นะฮะก็ อยากฝากทุกท่านไว้นะครับว่า โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่นะฮะมันไม่ได้ยากหรอกนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราอย่าท้อแท้สิ้นหวังนะอย่าท้อแท้สิ้นหวังตีโพยตีพายไปรักษากับคุณหมอไม่หายแล้วนะฮะเราก็ยังมีแนวทางอื่นนะขอบคุณที่ มีแอปพลิเคชันของ YouTube เข้ามาให้พวกเราได้เจอกันนะครับได้เจอกันนะครับผมเองผมก็นะฮะมีคลินิกอยู่ที่โคราชนะครับอยู่ที่โคราชนะฮะหากท่านใดนะครับที่ อยากจะรักษากันนะอยากจะรักษากันอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางต่างๆที่ผมให้ไว้นะครับไม่ยากนะไม่ยากรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆเลยนะแล้วก็พี่น้องของเรานะครับที่อยู่ทางสปป.ลาวนะครับอยู่ทางเขมรหรือว่า อยู่ตามต่างประเทศก็ตามนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะสิ่งไหนสิ่งที่ผมเองนะครับให้ไปนะท่านลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับรวมถึงโรคอื่นๆเลยนะฮะตอนนี้ก็มี วิดีโอนะครับไลฟ์ต่างๆก็ประมาณเกือบร้อยกว่าแล้วร้อยกว่าวิดีโอแล้วนะฮะท่านก็ค่อยๆเข้าไปดูไปศึกษาดูนะครับท่านก็จะรู้เลยว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นอยู่เนี้ยนะครับมันมีทางออกนะฮะเพียงแต่ว่าพวกเราเองนะฮะจะปรับตัวไหมนะจะเรียนรู้ไหมนะครับสิ่งที่ผมให้ไปนะผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับนะฮะ ใครที่เป็นตาพร่ามัวอยู่นะก็ขอให้มีแนวทางในการรักษานะครับนะอดเปรี้ยวไว้กินหวานอาหารแสลงเราไม่ได้ แสลงทั้งชีวิตนะครับเรา เมื่อไหร่ที่เรารักษากันแล้วนะฮะเราก็สามารถกลับมาใหม่นะฮะกลับมาใหม่ได้นะครับถ้าใดที่จะมารักษากับผมนะผมเองผมก็มีตัวยาแผนโบราณนะที่เป็นตำรับของครูบาอาจารย์ของพวกเราแล้วก็ผมก็เอามาปรับปรุงจน มันใช้ได้ผลจริงๆนะใช้ได้ผลจริงๆในการรักษาคนนะครับแล้วก็คนไข้ก็เยอะนะครับถ้าใดที่ยอมทำตามยอมปรับเปลี่ยนนะทุกโรคเลยนะครับมันจะหายพร้อมๆกันดีขึ้นคุณภาพชีวิตแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นเลยนะครับผมก็ขอฝากไว้นะครับถ้าใดที่ยังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับถ้าใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ฝากท่านนะครับช่วยกดติดตามช่อง YouTube แพทย์แผนไทยด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าไลฟ์นี้นะมีประโยชน์นะก็ฝากท่านได้ช่วยแชร์ออกไปนะครับให้กับหลายๆท่านนะครับที่กำลังเป็นอยู่นะฮะในเรื่องของเสียงดังในหูและก็โรคอื่นๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ